คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่ยังเกิดขึ้นเรายังตอบไม่ได้นะครับว่ารัสเซียจะเลิกโจมตียูเครนเมื่อไหร่สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนเพลงพี่เบิร์ดนะคุณผู้ชมหมอกจางๆและควันคือเหมือนเราอยู่ในควันนะฮะเดี๋ยวเรายังไม่เห็นความชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เลยแม้ว่าสงครามจะเลยมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วคำถามก็คือว่าตอนนี้ต่างคนต่างใช้อาวุธคนละตัวกันรัสเซียพูดกันตามตรงนะฮะใช้กำลังฮะทางฝั่งของชาติพันธมิตรนาโต้ก็ดีชาติตะวันตกก็ดีและชาติพันธมิตรสหรัฐก็ดีใช้อาวุธทางด้านเศรษฐกิจคำถามคือว่าเมื่ออาวุธคนละตัวเมื่อใช้อาวุธกันคนละตัวแล้วเหมือนใช้ภาษาคนละภาษาหรือเปล่าและการเจรจามันจะเกิดขึ้นจากการที่ต่างคนต่างใช้อาวุธคนละตัวหรือเปล่าวันนี้น่าสนใจนะฮะว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นไหมสงครามจะจบเมื่อไหร่วันนี้ครับทุกคำถามจะมีคำตอบที่ชัดเจนพูดคุยกับทางศาสตราจารย์กนกวงษ์ตระหง่านครับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์กนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรัฐรุตครับ
ครับ อาจารย์ครับอย่างที่ผมเกริ่นไปฮะตอนนี้พูดกันเป็นภาษาปากเลยนะครับว่าเหมือนต่างคนต่างใช้อาวุธคนละตัวรัสเซียใช้กำลังทางฝั่งชาติพันธมิตรนาโต้เพื่อนรักเพื่อนแค้นกับทางสหรัฐก็ดีและก็พันธมิตรของสหรัฐอีกหลายประเทศก็ดีใช้อาวุธทางด้านเศรษฐกิจในการคว่ำบาตรผมถามว่าด้วยการใช้อาวุธคนละตัวแบบนี้รัสเซียจะใช้กำลังจนสุดท้ายและยูเครนจะยอมจะยอมมาเจรจาหรือว่าการคว่ำบาตรของชาติพันธมิตรนาโต้จะยอมให้รัสเซียกลับเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาอาจารย์
คือถ้าถ้าพูดกันเนี่ยนะครับการใช้กำลังทหารเนี่ยนะครับของรัสเซียเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายที่รวดเร็วนะครับแล้วก็รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่ายูเครนจะอดทนและก็ต่อต้าน
ครับ
ได้นานแค่ไหนนะครับนั่นคือคำถามที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือว่าการแซงชั่นทางด้านเศรษฐกิจคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจซึ่งก็รุนแรงมากนะครับ
ครับ
แต่ผลกระทบเนี่ยมันไม่เร็วเท่ากับการใช้กำลังทหารเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า ทางยุโรปเนี่ยจะเพิ่มการ sanction เข้าไปนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยการ sanction โดยกลุ่มของเครือข่ายของยุโรปทั้งหมดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีชาติทุกชาตินะครับที่เข้าไปร่วม
ครับ
sanction ด้วย ยุโรปจะถึงขนาดบีบให้ทุกชาติในโลกนี้งดค้าขายกับกับรัสเซียหรือไม่อย่างเช่น ตุรกีอิหร่านนะครับซึ่งเป็นชาติใหญ่ขณะนี้เขาก็ไม่ได้ sanction รัสเซีย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองโดยผิวเผินเนี่ยนะครับความเสียหายของรัสเซียเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงจุดที่รัสเซียจะต้องยอมเจรจาแต่สำหรับยูเครนนั้นเวลามันสั้นเพราะกำลังทหารรัสเซียก็บีบเข้าไปมากขึ้น
ครับ
ด้วยเหตุผลอันนี้เองเนี่ยจึงเป็นการต่อสู้ว่าใครจะทนอดทนได้นานกว่ากันนะครับและผมเชื่อว่าทั้งสองข้างนี้เนี่ยไม่มีใครนะครับที่จะสามารถเอาชนะโดยเด็ดขาดแล้วก็แพ้ราบคาบนะครับสุดท้ายการเจรจาจะต้องเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาและใครจะทนได้มากกว่ากันครับ
โอ้โห ฮะ เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากันอาจารย์พูดถึงเรื่องของการใช้กำลังเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยการใช้กำลังของทางฝั่งรัสเซียเนี่ยอาจจะเป็นการที่ทำให้ยูเครนเพลี่ยงพล้ำและสุดท้ายแล้วยูเครนก็มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นโต๊ะเจรจาเพราะตัวเองไม่สามารถทนพิษบาดแผลมากไปกว่านี้ได้แล้วหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าการเจรจาสองครั้งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับที่เบลารุสเนี่ยก็เป็นเพราะความเสียหายจากกองกำลังทหารนะครับแต่ในเวลาเดียวกันรัสเซียก็ยังยึดเมืองกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงไม่ได้นะครับเพราะว่า มีการต่อต้านจากภาคประชาชนนะครับกองกำลังภาคพลเรือนนะครับก็สามารถที่จะหยุดยั้งรถถังนะครับแล้วก็ทหารรัสเซียเองเนี่ยนะครับที่อยู่ในยูเครน การส่งกำลังบำรุงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นอาหารเป็นน้ำนะครับก็ไม่ได้ดีมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นทหารรัสเซียที่อยู่ในยูเครนเองเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า
ฮะ
เรียกว่าสูญเสียกำลังใจนะครับที่จะที่จะอดทนในการต่อสู้ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาในฝั่งรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการต่อสู้ภาคประชาชนของยูเครนต่อต้านกองกำลังรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับก็มีผลอย่างมากที่สร้างความเสียหายกับรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ถ้างั้นสิ่งที่อาจารย์พูดมาก็เท่าก็เท่ากับว่าการคุยกันดีๆก็อาจจะไม่ใช่คำตอบเลยสุดท้ายเท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากำลังนำมาสู่สันติภาพและสุดท้ายแล้วการเจรจาด้วยสันติภาพเพื่อให้ยุติกันด้วยด้วยด้วยทางออกที่ดีต่อกันซึ่งกันและกันก็อาจจะไม่มีอยู่จริงสิฮะเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นการคุยกันเพื่อที่ว่าฉันจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไปมากกว่านี้
คือผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรือนาโต้กับรัสเซียเองนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สู้ก็จะถึงแตกหักกันหมดทั้งสองทั้งเรียกว่าล้มกระดานทั้งด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่ามันไม่คุ้มที่จะทำสงครามต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะหยุดนะครับ
ครับ
คำถามมันมีอยู่ว่าการหยุดอันนี้เนี่ยมันคงจะไม่เร็วนะครับอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับการหยุดนั้นก็หมายความว่าทั้งสองฝ่ายคือรัสเซียและยูเครนเองเนี่ยนะครับ มีความเห็นว่าถ้าสู้ต่อไปก็คงจะได้อะไรไม่มากกว่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า
ครับ
หนึ่งคำถามแรกรัสเซียต้องการอะไรในยูเครน
ครับ
และสองฝั่งยุโรปต้องการอะไร จากรัสเซียนะครับอันนี้คือคือประเด็นที่สำคัญมากถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยไม่ได้บุกยูเครนครั้งแรกนะครับ
ครับ ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็บุกจอร์เจีย
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดรัฐอิสระขึ้นนะครับในจอร์เจียก็แบ่งแยกดินแดนส่วนหนึ่งออกมา แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับรัสเซียก็บุกไครเมียของยูเครนแล้วก็ตั้งเป็นรัฐอิสระ ขึ้นมานะครับแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังบุกยูเครนซึ่งหวังว่ารัสเซียตั้งใจว่าจะมีรัฐอิสระเกิดขึ้นสองรัฐอย่างน้อยสุดคือรัฐ
ครับ อืม
ที่เป็นที่เรียกว่ารูฮาน
ครับ
กับดอนเนตซึ่งเคยซึ่งอยู่ในแคว้นดอนบาสของรัสเซียมาก่อนอันนี้ก็คือสิ่งที่รัสเซียคิดจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้ารัสเซียได้ตรงนี้เขาก็อาจจะพอใจใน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 ขั้นตอนนี้ได้นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าขณะนี้ยูเครนก็ยังไม่ยอมรับว่าจะยอมสูญเสียรูฮานส์กับดอนเนตนะครับให้กับรัสเซียนะครับการต่อสู้ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปและในขณะเดียวกันรัสเซียก็ได้เริ่มรับผลเสียหายจากการ
ครับ ครับ
sanction คว่ำบาตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการในด้านการเงินพูดง่ายๆเงินของรัสเซียที่อยู่ในต่างประเทศนะครับใช้ไม่ได้แล้วเพราะถูกถูกยึดไปหมดแล้วนะครับถูกถูกแช่แข็งไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้กำลังทางการเงินของรัสเซียก็เสียหายไปด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยรัสเซียก็ต้องประเมินแล้วก็ ยูเครนก็ต้องประเมินนาโต้ก็ต้องประเมินสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในตรงนี้ก็คือว่า เราไม่อยากเห็นรัสเซียเข้าตาจน
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องเพิ่มความรุนแรงให้มันหนักกว่านี้จึงจะเกิดการเจรจาขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้วว่าอย่างเช่น
โอ้โห ฮะ
โอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับอย่างเช่นการยิง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยูเครนเมื่อไม่นานนี้นะครับซึ่ง
ฮะ
ทางทางยูเครนก็บอกรัสเซียเป็นคนยิง
ครับ
รัสเซียก็ออกข่าวบอกว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายก่อการร้ายนะครับของยูเครนเป็นคนยิงเพื่อสร้างสถานการณ์นะครับจนกระทั่งหลังสุดเนี่ยบอกว่ารัสเซียมีบอกมีการขู่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะต้องมีการยิงดาวเทียมของชาติตะวันตกนะครับเพื่อหยุดการสื่อสารในเรื่องเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการข่มขู่ของการใช้ความรุนแรงขั้นสูงขึ้นไป
ครับ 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 ครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสงครามนี้มันจะจะรุนแรงแล้วก็ขยายขอบเขตไปมากแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อยุโรปและก็โลกของเราครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคำถามหนึ่งไว้กับอาจารย์ก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบกันคำถามที่ผมจะทิ้งไว้กับอาจารย์และกับกับคุณผู้ชมฮะณวันนี้โลกกำลังสู้กับคนที่พูดตามพูดตามตรงฮะโลกกำลังสู้กับคนบ้าอยู่หรือเปล่า กับการที่ทุกอย่างมันประเมินไม่ได้ผมทิ้งคำถามนี้ไว้กับอาจารย์ก่อนนะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบคำถามนี้กันในช่วงต่อไปของช่องห้าทันโลกเศรษฐกิจสักครู่เดียวครับ
เอนไซม์จากธรรมชาติกำจัดสิ่งสกปรกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ล้างจาน ถูพื้น ล้างห้องน้ำ ถูกระจก เช็ดทำความสะอาด ได้ทุกอย่าง ทำความสะอาดไม่ใช้สารเคมีไร้เอนไซม์สกัดบริสุทธิ์แท้จากธรรมชาติ
Rice Enzyme
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ โอลาล่าช้อปปิ้ง ดอท คอม หรือทาง ไลน์ แอด โอลาล่าช้อปปิ้ง หรือ call center โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก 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 ห้า ห้า โอลาล่าช้อปปิ้ง สินค้าดีมีคุณภาพ ราคายุติธรรม สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อสั่งซื้อสินค้ากับโอลาล่าช้อปปิ้งนะคะ
แม่วันนี้ก็
เหลือกันสองหน่อ
เหลือสองหนอเป็นอีกเป็นทริปเป็นชุดเล็กเรียกว่าเป็นชุดเล็ก
อ่าชุดเล็กครับชุดเล็ก
เราก็เลยไป วันนี้ไปไม่ได้ไกลมากห้าหกสิบโล
ได้ลองดู
ไออย่างผมอะมัลติมันไม่เท่าไหร่มันขี่สบายแต่ห้าหกสิบโลของคุณเนี่ยแล้วกว่าจะผ่านการจราจร
ครับ
ออกไปจนถึงเส้นนอกเมืองได้เนี่ย
อ๋อ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราเผชิญอากาศหนาวมาตลอดเส้นทาง
คือผ่านมาเข้าวัดแล้วรู้สึกเย็นขึ้น จิตใจสบายสวัสดีครับหลวงพ่อ
<laughs>
รายการห้าเช้าเล่าเรื่องโฉมใหม่ เวลาใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา อัปเดตข่าวเข้มข้น หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกประเด็น เข้าถึงเข้าใจง่ายกับทุกคน
พี่บุกลุกมาน่ะ
ติดตามได้ในรายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องช่อง ห้า กดหมายเลขห้า
คำถามที่ผมทิ้งไว้กับอาจารย์สัญญาแล้วครับว่าเราจะมาตอบกันในช่วงนี้และเดี๋ยวจะมีคำถามประเด็นเรื่องเศรษฐกิจที่จะส่งผลกระทบต่อไทยอย่างแน่นอนนะฮะเริ่มที่เมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์กนกครับเมื่อสักครู่ผมทิ้งไว้ว่าเอ๊ะจากสิ่งที่มันไม่แน่ไม่นอนแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้โลกทั้งโลกกำลังสู้กับคนบ้าอยู่หรือเปล่าครับ
คือเป็นคำถามที่ความจริงมันหายไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีกับวิชานี้เนี่ยในรัฐศาสตร์เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราเรียกว่า psychopolitics นะครับก็คือจิตวิทยาการเมือง
ครับ
วิชานี้เนี่ยบอกบอกว่าบุคลิก และก็ประสบการณ์ของผู้นำมีบทบาทต่อความคิดและการตัดสินใจทางนโยบายนะครับถ้าเราย้อนกลับมาดูแบบแผนอันนี้ก็จะเห็นว่า
ครับ
ปูตินเนี่ยนะครับเขาเป็นทำงานใน เค จี บี ในขณะที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะครับสหภาพโซเวียตล่มสลายโดยกอร์บาชอฟเนี่ยนะครับ
ครับ
ปูตินก็มองเห็นและหลังจากนั้นปูตินก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยของประธานาธิบดีเยลซิน
ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับสหภาพโซเวียตที่ล่มสลายนะครับซึ่งแน่นอนก็สร้าง ความ อัปยศและความ รู้สึกไม่ดีนะครับต่อ ต่อรัสเซียของของปูตินนะครับ
ครับ
แล้วในหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ นาโต้ก็ได้ขยายนะครับอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่เดิมที่เรียกว่ายุโรปตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนะครับโปแลนด์ฮังการีรูเมเนีย
ครับ ครับ
เชโกสโลวาเกียเดิมนะครับเป็นต้นเนี่ยก็ล้วนเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้ทั้งสิ้น
ครับ
นะครับก็ทำให้ปูตินเนี่ยมองเห็นว่าตลอดระยะเวลาสามสิบปีมาเนี่ย อดีตรัฐที่อยู่ในสหภาพโซเวียตก็เข้าไปอยู่ในนาโต้ทั้งหมดนี่คือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากในสายตาของปูติน
ครับ ครับ
และหลังสุดก็คือมาที่ยูเครนซึ่งประชิดชายแดนของรัสเซียแล้ว
ครับ
ตรงนี้คือจุดฟางเส้นสุดท้ายที่เป็นจุดที่ปูตินบอกว่าเขาทนไม่ได้อีกแล้วเขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างหนึ่งเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีและก็เกียรติยศของรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับนี่คือสภาวะทางจิตวิทยาของของปูตินนะครับ
ครับครับ
นั่นหมายความว่าปูตินเขามองเห็นว่าความอ่อนแอของผู้นำรัสเซียเป็นปัญหา
ครับ
นะครับการปิดล้อมของสหภาพโซเวียตของรัสเซียของสหรัฐและก็ของ อี ยู ของนาโต้ในยุโรปตะวันตกมีมากขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เป็นอันตรายต่อสหภาพโซเวียตนะครับของรัสเซียนะครับแล้วก็อิทธิพลในยูเครนของนาโต้นะครับก็จะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของของรัสเซีย
ครับ อืม ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือคือภาพจำและก็สิ่งที่ครอบงำอยู่ในความคิดของรัสเซียเพราะฉะนั้น
ครับ
ปูตินมีความเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้ด้วยความเข้มแข็งเท่านั้นนะครับด้วยการทำให้เห็นว่าคุณรังแกรัสเซียไม่ได้รัสเซียพร้อมจะลุกขึ้นมาสู้นะครับ และก็สิ่งนี้คือสิ่งที่ปูตินกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ครับ
โอเคฮะทีนี้แหละด้วยความที่ไม่แน่นอนของความของของความที่ปูตินจะออกออกกลเม็ดไม้ไหนมาตอนนี้เรายังไม่รู้นะฮะแต่ที่แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้เรารู้ว่าตอนนี้อาหารสัตว์เราก็ต้องนำเข้ามาน้ำมันเนี่ยเราก็แม้ว่าเราจะไม่ได้นำเข้าจากรัสเซียเป็นหลักนะครับแต่สินค้าพลังงานเราก็มีการนำเข้าจากรัสเซียเหมือนกันอาจารย์ครับด้วยราคาน้ำมันที่ที่มันพุ่งสูงขนาดนี้รวมถึงราคาอาหารสัตว์ที่มีแนวโน้มพุ่งสูงขนาดนี้มองว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในมุมของฝั่งไทยเนี่ยเราจะสามารถรับมือกับภาวะเงินเฟ้อและของแพงหลังจากนี้ได้อยู่ไหมฮะ
ก็คืออันแรกเนี่ยนะครับเราลำบากนะครับ ราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับค่าอาหารสูงขึ้นอย่างที่บอกแล้วและที่สำคัญคือค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับพูดภาษาง่ายๆเลยนะครับราคาอาหารค่าเดินทางค่าสินค้าที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันค่าไฟค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้มสิ่งเหล่านี้มีผลทั้งสิ้นนะครับคำถามก็คือว่าแล้วเราจะทำอย่างไร
ครับ
ถ้าผมคิดกลับไปเบื้องต้นเลยนะครับผมว่าหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็คือปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไม่เราไม่พึ่งพาใครก็ได้ ภายนอกนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องประเทศไทยต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งถ้าเรามีความมั่นคงทางด้านอาหารมีความมั่นคงทางด้านยารักษาโรคโดยเฉพาะจากสมุนไพรของเราผมเชื่อประเทศไทยของเราอย่างน้อยเราก็ไม่อดตายนะครับแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่เราอยู่รอดได้ ทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งคือการปรับการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้จำเป็นเราต้องรู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยเราฟุ่มเฟือยแบบเก่าไม่ได้เราจะต้องประหยัดเราจะต้องอดทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่มันทำให้ราคานะครับที่เกิดขึ้นจากราคาน้ำมันและทำให้มันสูงตามมาตัวที่เป็นอันตรายที่สุดคือราคาไฟฟ้าเพราะจำเป็นนะครับผมคิดว่าเราจะต้องปรับสัดส่วนของไฟฟ้าของเราใหม่คือเอาไฟฟ้าที่มาจากพลังน้ำมาจากเขื่อนนะครับจากประเทศลาวเป็นต้นเนี่ย ให้มันมีสัดส่วนมากขึ้นเพื่อมาถัวเฉลี่ยแล้วจะทำให้ค่าไฟของเรา ถูกลงนะครับอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าจำเป็นที่เราจะต้องรีบทำแล้วก็การค้าขายไม่ได้หมายความว่าเมื่อเกิดสงครามแล้วขายไม่ได้นะครับเรายังมีตลาดอีกหลายตลาดไม่ได้รับกระทบโดยตรงนะครับอย่างเช่นตลาดเพื่อนบ้านนะครับลาวพม่ามาเลเซียกัมพูชาเวียดนามเป็นต้นเนี่ยเราสามารถจะเอาสินค้าไปขายได้เราเปิดด่านให้หมดเลยครับเอาสินค้าไทยเข้าไปขายให้มากขึ้นเพื่อเอารายได้กลับเข้ามาครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะมองว่าในวิกฤตมันมีโอกาสนะครับเราต้องหาโอกาสอันนี้ให้พบแล้วก็ใช้ให้เต็มที่ครับคุณรัฐรุตครับ
ครับผมอาจารย์ผมขอคำถามสุดท้ายนะฮะผมเหลือเวลาประมาณไม่ไม่ถึงสองนาทีอาจจะขอกระชับหน่อยอาจารย์ครับด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตอนนี้โอเคผมเข้าใจในว่ามันอาจจะต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตแต่ด้วยสิ่งที่มันจำเป็นคือเรื่องของเรื่องของการกินการใช้เรื่องของค่าพลังงานเนี่ยอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วมาตรการรัฐจะเป็นคำตอบหรือเปล่าฮะในการที่ต้องพยุงราคาสินค้าให้มันอยู่ในจุดที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตฮะอาจารย์
ผมว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าเราปรับโครงสร้างภาษีปรับโครงสร้างสัดส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ประชาชนประหยัดก็ช่วยอีกระดับหนึ่งแต่ถึงกระนั้นราคาก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจำเป็นนะครับที่รัฐจะต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งเข้ามาช่วยคนยากคนจน
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเราต้องช่วยแบบเหวี่ยงแหนะครับเราช่วยให้ตรงเป้าไปเลยประชาชนที่ยากจนที่เดือดร้อนให้คนกลุ่มนั้นไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ไปช่วยเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดเท่านั้นแต่จะต้องไปช่วยเพื่อให้มีงานทำมีรายได้
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ใช้โอกาสนี้พลิกฟื้นโครงสร้างเศรษฐกิจและก็ธุรกิจของประเทศใหม่
ครับ
ตรงนั้นเราจะทำให้เกิดโอกาสใหม่ของประเทศไทยได้เช่นเดียวกันครับ
โอเคครับถือว่าวันนี้ทุกคำถามมีคำตอบที่ชัดเจนนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับศาสตราจารย์กนกวงษ์ตระหง่านครับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็สรุปอย่างที่อาจารย์บอกนะครับมาตรการรัฐยังยังมีความจำเป็นนะฮะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นมันนี่เฮลิคอปเตอร์ในการโปรยเงินหว่านเงินไปทั่วอาจจะไม่ใช่นะฮะแต่ก็คือว่าต้องแจกให้ตรงจุดแจกคนที่เดือดร้อนจริงๆ